ดีค่ะ สัปดาห์นี้ยังอยู่ในสัปดาห์ที่ 10 อยู่นะคะ เป็นสัปดาห์ห้องเรียนหรรษายังไม่หมดนะคะ เด็กๆเรามามีวันนี้คุณครูมีใบงานให้เด็กๆ3ใบ เด็กๆอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าทำยังไงมาดูกันดีกว่าค่ะ ใบงานที่1ดูใบงานที่1นะคะ คำสั่งมีอยู่ว่า ให้เด็กๆระบายสีรูปภาพให้สวยงาม เด็กๆคิดว่าห้องนี้เป็นห้องเรียนอะไรคะ ถูกต้องค่ะ เป็นห้องเรียนวิทยาศาสตร์ เพราะมี เครื่องมือเยอะแยะมากมายเลย ระบายสีตามจินตนาการของเด็กๆ แต่อันนี้คุณครูระบายให้ดูว่าระบายจุดไหนบ้างนะคะ อย่างเช่น หัวเรื่อง ห้องเรียน นะคะ ห้องต่างๆในโรงเรียนนะคะ ลงสีด้วย เสร็จแล้วก็ตรงไหนที่คุณครูลงก็ลงไปนะคะ แต่ไม่จำเป็นจะต้องเอาเป็นสีเดียวกับคุณครู เอาเป็นสีอะไรก็ได้ที่เด็กๆชอบ สุดท้ายอย่าลืม แสดงความพึงพอใจในกิจกรรมด้วยนะคะ ต่อไป เรามาดูใบที่2ค่ะ ใบที่2เขาบอกว่า ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ภาพห้องเรียนต่างๆให้สัมพันธ์กับคำ และระบายสีภาพให้สวยงาม เห็นไหมมีการระบายสีอีกแล้วนะคะ อย่าลืมหัวป้ายด้วยนะคะอันแรกนะคะ อ่านว่าห้องสมุด เราก็หาเลยห้องสมุดอยู่ไหน ห้องสมุดจะต้องมีหนังสือเยอะแยะเลย ก็ลากโยงไปเลยค่ะ จากดอกไม้ตรงห้องสมุดไปหารูปห้องสมุดเลยนะคะ ต่อไปอันที่2ห้องพยาบาล หาเลยค่ะ อยู่ตรงไหนก็โยงไปค่ะ ห้องดนตรีสากล ห้องดนตรีสากลอยู่ตรงไหน มีตัวโน้ตด้วย อยู่ตรงนี้เองนะคะ และสุดท้ายเลยลืมไม่ได้เลยนะ ห้องที่เราอยู่ประจำคือห้องเรียน ห้องเรียนประจำของเราเองนะคะ เด็กๆอย่าลืมระบายสีดอกไม้ให้สวยงามนะคะ เลือกสีตามจินตนาการเลยตรงนี้ด้วยนะคะ เด็กๆสังเกตนะคะ คุณครูจะแยกระบายสีอย่างเช่นสมุดก็จะแยกนะคะ จะไม่ระบายทีเดียวแล้วหมดเลย แล้วพัฒนาการตรงนี้จะทำให้เด็กไม่รู้จักสี ไม่รู้จักเลือกสีนะคะ แล้วก็ไม่รู้จักแยกสี เพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆทำแบบคุณครูนะคะ จะแยกสีเป็นนะคะ อย่าลืมสุดท้ายคือการประเมินตนเองด้วยนะคะ ว่าเราพึงพอใจมากน้อยเพียงใดค่ะ ต่อไปมาดูใบงานใบสุดท้าย เราไปหาหมอกันดีกว่า นะคะ คำสั่งก็คือให้เด็กลากเส้นจากคุณหมอ ไปหาเด็กให้ถูกต้อง พร้อมระบายสีให้สวยงามนะคะ อย่าลืมหัวป้ายด้วย อันนี้เป็นคุณหมอ เดี๋ยวคุณหมอจะเดินไปตรวจที่บ้านนะคะอ้าวเด็กๆ คุณหมอไปไม่ถูกเด็กๆ ก็มาพาคุณหมอไปตามเส้นเลย ปื๊ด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 ไปเรื่อยๆ เด็กๆดูนะคะ เด็กถ้ามาตรงนี้เด็กจะไปได้ไหม หรือเด็กไปทางนี้จะไปได้ไหม แล้วแต่เด็กๆค่ะ แต่คิดว่าไปแล้วให้ไปถึงตัวเรา ไปให้ได้เลยนะคะ อย่าลืมระบายสีด้วยนะคะ ทุกใบงานเด็กๆดูนะคะ ทุกใบงานจะมีชื่อ เด็กๆต้องเขียนชื่อให้คุณครูด้วยนะคะ พยายามเขียนด้วยตัวเอง จะเขียนสวยหรือไม่สวยไม่เป็นไรนะคะ ใบงานทั้ง3ชิ้นนี้ ต้องส่งคุณครูด้วยนะคะ ทีนี้คุณครูอยากจะให้ผู้ปกครองให้เด็กสอนให้เด็กทำด้วยให้เด็กทำด้วยตัวเองนะคะ เพราะว่าเป็นการประเมินพัฒนาการด้วยค่ะ คุณครูจะเอามาประเมิน เพราะว่าเด็กๆไม่ได้เรียนในห้องเรียนเลยในเทอมนี้ ถ้าไม่ได้เรียนในห้องเรียนเนี่ยการประเมินพัฒนาการจะ ไม่เห็นตัวเด็กเลย เพราะฉะนั้นการประเมินพัฒนาการในรอบนี้คุณครูจะใช้วิธีการประเมินโดยเด็กๆทำงานมาส่งครูนะคะ คลิปนี้ หรือหน่วยนี้ก็จบในคลิปสุดท้ายคือ3คลิปนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปในสัปดาห์ต่อไปนะคะ ตอนนี้ให้เด็กๆทำงานอย่างมีความสุขดูแลตัวเอง อย่าพยายามเล่นอะไรที่มันเปื้อนมือเปื้อนไม้จะต้องล้างมือให้สะอาด รับประทานของร้อนนะคะ มีช้อนกลาง อย่าเอามือไปใส่ปาก อย่าไปขยี้ตานะคะ เมื่อมือเปื้อนปุ๊บให้ไปล้างมือให้สะอาด วิธีการล้างมือให้สะอาดเด็กๆฟังนะคะ ใช้สบู่ล้างมือ แล้วถูมือทั้ง7ขั้นตอน แล้วก็ร้องเพลงช้างให้จบนะคะ ถ้าร้องเพลงช้างจบนั่นแหละค่ะ สะอาดแน่ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆ มีงวง มีเขี้ยวไต่งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว นี่แหละค่ะทำให้มือสะอาดนะคะ วันนี้คุณครูจบขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ